สวัสดีครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเรา
พี่เอกชวนไปไหน
จะทำหลัก ทำแนวหน่อยเผื่อเขาจะได้ดูแนวออก เมื่อกี้ไปปักไว้แล้วตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ ครับผม
มันจะมีเอานี่เราหยิบ
ผมเอาถุงไปด้วย
หยิบถุงมาด้วยเลย
เตรียมถุงไปด้วย
ในเขาจะได้มีแนวนะฮะในการถมดิน
อืม
ตรงนั้นเราไปทำกันไว้กลัวเขาเหยียบท่อประปา
ครับผมจุดนั้นมีท่อประปาอยู่
นะแล้วเราก็จะมาเผื่อไว้พื้นที่ว่า เอ๊ะเราจะตรงไหนยังไง
ครับ
คันนี้ใช่ไหมของเขาเนาะ
ครับผมคันนี้ผมว่าน่าจะคนละครึ่งกันหรือเปล่า
คันนี้ใช่ไหม เอาเอาเอาเขตนี้ไปเลยใช่ปะ
ไม่น่าใช่หรือเปล่าพี่
หื
ไม่น่าใช่หรือเปล่า
ถามแม่เราปะ
อืม
ไม่อยากให้แกตากแดดแล้วก็ต้องถามแกดู
คือแต่ว่ากลัวแกนั่น คือตรงที่เราจะสร้างคือตัวสันนั้นใช่ไหมกึ่งกลาง
ใช่ เดี๋ยวกะว่าจะถมประมาณนี้
จะเอาแนวตัวนี้เหรอ
แนวตัวนี้ไง
อ๋อ
แล้วก็ลงไปครึ่งครึ่งนึงเหรอ
ครับประมาณครึ่งหนึ่งไหนู้นอ่ะ
ได้ไหม
เดี๋ยวปักหลักกันก่อน
จาก จากตรงนั้นใช่ไหมมานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงนี่ไหม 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 พอไหม ลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่
อันนี้ครึ่งหนึ่งคือตัวนี้ครึ่งหนึ่งตัวนี้ครึ่งหนึ่งแบบนี้เหรอ
ได้ปะ จำนี่ปะ อันอันขั้นนี้เป็นของแม่เลยบ่นี่ นี่เราเอาถึงแนวนี้บ่ลูกพี่
ตัวนี้กับตัวนี้
เออ เออ
เอาปักหลักตัวนี้อยู่นี่อยู่นี่แนวนี่ตัวนี้นี่
เออนี่
นี่บ่ละวะ
หกเม็ดเนี่ยหกเม็ดฮะ
คือเราจะกลวมตรงนี้เป็นตรงกลางเนาะ
อ่า
เออ
จุดเริ่มต้นหน้าบ้านมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่นี่
ครับหน้าบ้านอยู่นี่
โอเคไหม
โอเค
ไม่ไม่ผมประมาณถึงนี่ ถึงป่ะนี่
ไหม
นี่นี่
ผมเลยเต็มเต็มให้น่ะ
อันแนวนี่ไหมนี่นี่
เออพอ
เอานี่ห่อนี่ไปพุทธ
เออหกเม็ดนี่
พุทธละป่ะ
เออนั่นแหละ
นี่เนาะ
เออเอา
นี่คือตัวบ้านเนาะ
อ๋อใช่
ตัวที่จะสร้าง
อืม แต่เดี๋ยวหาหลักตัวนู้นอีกทีนึง ไปทำแนวไว้นะทุกคนเพราะว่า รถเขาจะได้ถมง่ายๆนะครับมันจะได้ดูว่าเราพอหรือไม่พอ นะครับในการถมที่อะไรสักอย่างเดี๋ยวหาหลักอีกอันหนึ่งนะ
รอลูกไข่มาได้ ก็ถ้าผมตรงนี้ แนวตรงมาเลยนะพี่บ่าวเนาะ
ฮะ เออ นี่ไม่นี่ไม่เยอะเอานิดหน่อยเอาเสมอที่หน้าเลยเนาะ
ใช่นี่เสมอเสมอตัวนี้ได้แล้วนี่
หน้าหน้าสอง หน้า หน้าซองซองเที่ยว
ประมาณสองเที่ยวเกลี่ยใส่กันตรงนี้
เออที่เรือมานี่อ่า
เกลี่ยตรงนี้เพราะตรงนี้มันต่ำ
ใช่ นี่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 ทำเดินพลิกอย่างนี้เลย
คุณหรือเปล่า
เออ
นี่หรือเปล่ามาจากที่หรือเปล่า
แต่ถ้ารถมันถ้ามันเกินแล้วก็เราก็
หาถุงใส่
เออมาแข่งกัน
ดูแนวก่อนนะทุกท่านเพราะว่า มันจะได้ง่ายนะขออภัยนะฮะอาจจะไม่ได้ยินเสียงไกล อ่ะนี่นะครับผม เป็นการทำแนววาง สำหรับถมที่เนาะ คือ ด้านหน้าเนี่ยจะถึงคันนานะฮะถึงคันนา นะครับส่วนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเราจะทำเป็นทางเข้ามาเลยเนาะนะครับเพราะปกติเนี่ยบ้านแม่เนี่ยเขาก็จะใช้ทางกับ
ขอบคุณครับ
บ้านหลังอื่นอยู่
ใช่
อนาคตสมมุติเขาทำบงทำบ้านก็อาจจะไม่ได้พงไม่ได้ผ่านใช่ไหมเราก็อาจจะนะครับมาทำตรงนี้มาบ้านของคุณแม่เขาโดยตรงเลยนะครับ
เพราะว่าเราทำทางมาตรงนี้เนี่ยฝั่งนู้นคุณแม่ทำนาได้ปกติ
ใช่
ใช่เราเสียแค่พื้นที่ไปนิดเดียว
อ่าฮะ
ไม่มีปัญหาอะไรเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นเนาะ
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็นั่นแหละ
อืมตรงนี้ก็อาจจะ ไม่เยอะหรอกเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่สูงนะฮะทุกคน
ครับ
พื้นที่สูงนะฮะมันจะสไลด์ลงไปด้านนู้น อ่ะเบื้องต้นก็
ก็อาจจะปูเข้ามาสักประมาณสองสองถึงสามเที่ยวน่าจะขึ้นมาถึงบนนี้ได้อยู่
อืมอืม อืม
เดี๋ยวเราก็ไถมาปาดอีกทีหนึ่ง
เราคำนวณไว้ประมาณประมาณสักสิบ สิบคันรถก็น่าจะ เหลือๆเออน่าจะน่าจะอยู่
คิดว่าน่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่น่าจะได้อยู่สิบ
คันรถละ
ขาดเกินยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราก็ใส่มาเยอะอยู่ดู
บวก บวกไถบวกบวกไถด้วยแล้วก็ สองร้อยห้าสิบก็ถือว่าถือว่าคุ้มนะฮะเพราะว่า
ก็คุ้มอยู่นะสองร้อยห้าสิบอ่ะพร้อมดันเนาะ
งานนี้คือเขาไปไปแทรกบ่อบ่ออื่นไง
ใช่
ครับผม
คือโชคดีเราได้ดินเป็นดินลูกรังด้วยมันแน่นดินเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยยุบ
อืม อืม อืม
มันถมขึ้นอ่ะเขาเรียกมันถมขึ้น
อืม
เป็นดินอื่นมันยุบมันอะไรก็ถมหายถมหาย
ใช่ใช่ อ่ะเบื้องต้นงานเราก็ ปรับปรับฉับไวทันทีนะทุกท่านนะครับไม่รีรงรีรออะไรเลยนะ
ใช่หลังจาก ตัดสินใจกันปุ๊บก็ลงมือเลย
ครับผม ครับ ก็จัดการให้มันเรียบร้อยเลย
นี่แดดร้อนมากวันนี้ ลุ้นว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่าเนาะถมดิน
อืมอืมหนุนมาอีกแล้วคันหนึ่ง
โชคดีที่เขามาได้รถ ทีมงานเนาะที่อยู่ใกล้ๆเนาะ
อืม อืม
ทีมงานเขามี รถขุดอยู่ใกล้ๆนะก็เลยโชคดีหน่อยไว นู่นดินมาแล้ว
รถดินมาอีกคันหนึ่งแต่ว่าน่าจะยังลงไม่ได้
ยังลงไม่ได้เพราะรถดันยังไม่มา
เพราะเขาต้องกวาด <laughs> ต้องกวาดเข้ามากวาดเข้ามาตอนนี้รอรถดันอยู่นะทุกท่านรอรถดันนะฮะ
ใช่ รถดินมารอแล้ว
ไปเราไปยืนคุยกันในร่มดีกว่า
เพราะตรงนี้มันค่อนข้างร้อน
เออ นะ ไปยืนดูแล้วก็โซเลกัน ฮะ นี่ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะฮะเนี่ย ไปสักหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านนะทุกคนนี่ก็จะเป็นศูนย์เด็กเล็กแล้วก็จะเป็นวัดนะด้านโน้นนะจะเป็นวัด
ก็จะเป็นท่อประปา
บรรยากาศดีนะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโล่งๆเป็น
ที่ด้านล่างเป็นท่อ
ลาน
ก็ใส่รถขึ้นอยู่มา เราไปลงตรงอื่นก่อนเพราะตรงนี้ยังไม่มีรถดัน
ใช่ นั่น มันโชคดีถ้ามันมีคนเอาด้วยไง มันถึงได้มาเลยเห็นไหม
ใช่ใช่ ถ้าไม่มีคนเอาด้วยก็ต้องมาจอดรอใช่ไหม
โอ้ใช่ โชคดีเลย
ใช่
ดินเขาก็ลงมาทันทีเลยนะทุกท่าน
มีคนอยากได้ดินด้วยพอดีใกล้ๆตรงนี้หน้าวัด
อือฮึ
ให้เขาวิ่งไปลงตรงนู้นก่อน เดี๋ยวรอรถไถวิ่งมาปะทีเดียวสองจุดเลย
อือฮึ
นะครับ
โอ้ นะดีใจกับคุณแม่แรดตาซอยด้วยนะฮะ
จากตรงนี้ก็
ที่นะครับ
คุณแม่ชื่อคุณแม่เล็ดเนาะ
อืมแรดตาซอย
เล็ดตาซอยนะไม่ใช่เล็ดนะสิ
ใช่ ใช่แรดแรดตอลอลิงเนี่ยแรดตาซอยนะฮะ
นะเล็ดเล็ดตาซอยนะ
ก็เป็นนะครับ คุณแม่ที่ ถือว่าสู้ชีวิตอยู่นะครับ ทั้งคุณแม่คุณพ่อเนาะ เขาก็นะครับ
ไอจุดที่เราปักเนี่ยพี่เอกมันประมาณกี่เมตรได้ระหว่างเสา
ทำมาหากินนะ
หกเมตรไหมหกเจ็ดเมตรได้
ไหน ตัวนั้นเหรอ
ครับความกว้างเนี่ย
จากจากคณามานี่ปะ
ไม่จากจุดเสาอะเสาที่เราปัก
เสา ไปนู่นเหรอ ประมาณหกเมตร
เมตรเนาะแต่ว่าแต่ว่าเราต้องถมให้ล้นออกมาเนาะ
แต่ว่า นี่นี่คือตรงนี้เราเอาคนาเป็นแนว
เต็มเลย
อ่า เต็มไล่ไปจากตรงนู้นเราเอาเอาหลัง
โอเค ครับ
นี่เอาคนาเป็นแนวแล้วก็เอาหลังยาวไปถึงนู่น ข้างหน้าก็ถึงถุงตัวที่เราถมไว้นู่น
คือถ้าเราถมเสมอคันนาตัวนี้มันจะเด่นเลยเนาะบ้านมันจะลอยมันจะลอย
อืมเด่นเด่นแล้วบ้านนี่จะเป็นบ้านที่แบบดูดีเลยอะถ้าทำแบบสวยๆอะ
ใช่ ฝนตกมาคือน้ำไม่มีขังในบ้านอะไหลออกนอกหมดเลยเ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
ถูกต้อง
พราะมันสูง
ลองหลับตาจินตนาการแล้วบ้านออกมาแบบสวยๆเนี่ย
ใช่ พี่บ่าวเป็นเป็นไงบ้างครับ
น่าจะโอเคเลย
ตรงนี้มันจะคือไปมาจะเด่นเนาะลองทำให้ดูดีสวย
อือฮึ
ไอ้
เขาเขามองมาเห็นไหม
ๆไม่
ไป
ตรงนี้มันจะเป็นเนินรับอ่ะเป็น
ไหน
ใช่
เนินรับเขามองมา
ใช่ไหม
คือเข้ามาจะเห็นเลยเนาะ
มันจะเห็นสวยเลย
มาปุ๊บเห็นเลยเฮ้ยบ้าน
เป็น เป็นหลังแรกเลย
บ้านทีมงานนี่ว่ะ
ใช่
อ่าเราต้องทำป้ายใหญ่ๆทำที่สวยด้วย
อุ้ย โอ้ย อื
ทำโปสเตอร์ใหญ่ๆเลย
ม
บ่าวที่โซ่ผู้ใหญ่ๆเรา
อืมนะนี่ก็เป็นไอเดียของพี่บ่าว
โอ้ อ่ะโอเคนะ
นะครับผม
ยังไงเดี๋ยวรอดูวันนี้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า
<laughs> เออ
วันนี้
เนาะสำหรับ
ครับผม
ถมดินเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเตรียมสั่งของเนาะ
ดินของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ใช่
ผม
พวกเสาพวกอะไรเนาะ
อือฮึ
สวัสดีครับ
จะเต็มเลยนะครับผมบ้านแม่และตะซอย
เอาให้มันแบบ ครับผม
หรือว่าน้องเมย์แต่ก่อนน้องเมย์
เขาชื่อน้องเมย์
เออเมย์ตัวเปลี่ยนเป็นและตะซอย
โอ้ ชื่อจริงเขาอะไรแต่ซอย
เดี๋ยว
<laughs> ว่าไป
อ่าครับแล้วก็เป็นโยโกลิน่าสะพานเนาะ
โอเคฮะทุกท่านเดี๋ยวเรา นะครับ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ
ก็แล้วก็ มาดูกัน
เดี๋ยวรอรถเคลียร์ดินอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ